น้องเต วันนี้น้องเตจะรีวิวอะไรครับ
เชฟ
เชฟมี
เครื่องบินกับรถ
เครื่องบินกับรถอ่ะเชฟนั่นอะไรอ่ะในมือนั่นคืออะไร
เตาแก๊ส
เตาแก๊สอ่ะมีอะไรอีก นอกจากเตาแก๊สมีอะไรอีก
ช้อน
ช้อน อ่านอกจากช้อนมีอะไรอีก โอ้กระทะ
หม้อหม้อ
หม้อหม้ออ่าหม้อมีอะไรอีกครับกระทะ
กระทะ
อ่า มีอะไรอีกครับ
อืม
อ่า มีอีกไหม
ฝา
อ่า ฝา อ่า ทีนี้รถมีอะไรน่าอะไรอ่ะเครื่องบิน
เครื่องบิน
อ่าชูให้ดูหน่อยสิชูให้ดู เออ ชูชูสวยๆชูสวยๆโอ้เครื่องบิน มีสีอะไรครับเนี่ย
สี blue
สี blue กับสี
orange
orange อ่าอ่า มีมีอะไรอีก มีอะไรอีก
รถ
รถอื
บึมบึม
ม
มีสองคัน
อ่า
มีสองมีสองเอา
เออเครื่องบิน เครื่องบินมี มีอีกไหม นู่นนู่นนู่นเครื่องบินนู่นนู่นนู่น
ล้อ ล้อหลุดครับ
อ๋อล้อหลุดแล้ว นู่นนู่นเครื่องบิน แอร์หยิบเครื่องบินนั้นมาโชว์ก่อนแล้ว yellow หน่อย นู่น นู่นนู่นนู่นหยิบเครื่องบินมาโชว์ก่อนแล้ว
แต่
นู่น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  yellow yellow
เลยไม่รู้มันใส่ตรงไหน
เดี๋ยวค่อยใส่ลูกอ่ะหยิบเครื่องบินนั้นมาโชว์ก่อน อ่า สีอะไรเนี่ย
Yellow
yellow สีเหลือง อ่า
นี่โอ้ย อ๋อ
อ่า พอแล้วเนาะ อ่ะ bye bye ก่อน bye bye ก่อนเร็ว
bye bye
นี่ทำมือด้วยทำมือด้วย
bye bye
bye bye มองกล้องสิ
bye bye
bye bye อ่า เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ น้องเตก็จะมา รีวิว ของเล่น
กิจกรรม
อ่า ของเล่นอีกเนาะอ่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ลุงแต่ด้วยนะครับ
อ่า โอเคครับ